เอาถามแน่ จะมีต้นย่างอันนี้จากจากต้นตอนนี้
ลอยไป
ร้อยไปต้น
โอ้
ดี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 ทุกคนนี่ โอ้ หมด
ได้แล้ว
ฮึบ โอ้บ่ต้องสาวนะ เด้ สวัสดีทุกคน ตอนนี้เฮาก่อน ย่างป่าไปนำเพิ่นไปตัก น้ำมันย่าง เพื่อเอาไปขายทุกคนนะ นี่ ไปนำพ่อลุงเพิ่นนะ เอา อันนี้มันต้นทำอิฐบ่นี่
อ๋อ
โอ้ โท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 
นี่มันประทันถึงห้าคืนได้นี่นี่ออกทำนี่รับทำลิตรหนึ่ง
ลิตรนึงนี่เนาะ
เออชิบได้บ่ลิตรหนึ่งครับเบิ่งเบิ่ง
โอ้โอ้ได้อยู่ดอก โอ้
ประทันถึงประทันห้าคืนได้เลยประทันถึงเลย
อืม
ประมาณช่องสามคืนนี่แหละประทันถึง
บัดนี้นี่ห้าคืนบ่จังตัก
เออห้าคืน เดือนหนึ่งมันหกหกเถื่อเอาต้นหนึ่ง
อ๋อ เดือนหนึ่งหกเธอเอา
เออ
อ๋อ
คันว่ามันบ่มีพ้นคันว่ายามแรงไหน
เออเออยามฝนเด้
ยามพ้นเนี่ยเฮาก็อิงตามคันว่าพ้นเฮาขี้ขานแล้วก็บ่ตักนี่แหละ
โอ้ขี้ข้านแล้วบ่ตักบัดนี้ฝนตกยัดชนิดมันเป็นอะไรสิบัดนี้มันผสมกันบ่
อันนี้มันเป็นนี่นี่บัดนั้นมันกามมันกามเขาแล้วคันถึงน้ำพ้นเนี่ยกาม
กามอองกามเข้าเฮาตักบ่ได้บ่
เออมันกามมันเป็นนี่ขาวๆเลยนี่
อ๋อเข้ามานี่
เออขาวเลยนี่โลด
เข้ามานี่
เออ
โอ้บ่ใส่งามบ่ได้เนาะ
เออ
อ๋อ ขยันนาแรงได้ซะ
ยามแรงก็เป็นนี่โลด
เป็นอันนี้โลดเนาะ
อืม
จะตักจักเธอนาแรง มื้อเดือนหนึง
ว้าย เดือนหนึ่งหกเทื่อเอาต้นหนึ่ง
โอ้ อันนี้นี่
ห้าวันไปเอาห้าวันไปเอา
เจ้าหัวจักปีไหมนี่เจ้าว่านี่
ว้ายมัน
หือ
มาถึงร้อยบ่
บ่จักจักรุ่นเลยใช่เจ้าตักนี่รุ่นพอจะแน่บ่มันตักนี่
บ่รุ่นลูกนี่แหละรุ่นพ่อเออเออรุ่นคอยอีก
รุ่นเจ้า เจ้าตักจักปีแล้วใช่ต้นนี้
ฮะ
เจ้าตักจักปีแล้ว
ว้ายได้แล้วชาวกูปีชาวปีเลยแต่ปีเก่าๆฮอด
อ๋อปีพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เออเออ
เจ้ามาตักได้ได
เออฮอดปีสองพันสี่
นี่ก็สองพันสี่แล้วนี่
เออมันชาวกูปีเลย
อ๋อ ต้นไม้ต้นนี้ตั้งแต่ตักในต้นไม้น้อยเท่าไหร่ตอนนะตอนปีเก่าๆนะ
ช้ำนี่แหละช้ำนี่แหละ
ชั้นนี้
เออ
โอ้โห ทุกคนเลยเอาถามแน่ จะมีต้นย่างอันนี้จากจากต้นตอนนี้
ลอยไป
ร้อยไปต้น
โอ้
โอ้โห
ลอยไป
เออลอยไปต้นทุกคนเลยป๊อด
วันนี้หัน ตั้งเลยนี่เลยตรงนู้น้
โอ ดีดีดี
หาชนี้แหละ
อืมอุ้ย
คนคนบ่มีว่าฉันช้าลูกเฮ้ยพอได้แก้ไข
มันมี
ประเด็กเป็นนัว
อ๋อ นี่ได้
เออเมื่อกะขายให้เขา
อ๋อแสดงว่ามือนี่ต้องเปื้อนตลอดหน่อยๆเนาะ
เออบัดนี้เขาเอาแผบมันก็ออก
ออกเนาะอ๋อได้ลิตรหนึ่ง
เออ
บัดเออ
มันมาถึงหาคืนคันมันถึงหาคืนคือว่าแล้ว
เต็มบ่ห้าคืน
คันถึงหาคืนนั่นหัว
หื
ช่องช้ำต้นนี่ก็ คือก็ว่าแล้วมันก็
อืม
ออกลายเลย
นี่
อันนี้ก็มันบ่อยากออกปาน้นั้นแหล้วของมันมาถึงสี่ห้าคืนหั่นเด้มันมาถึงกำหนดมัน
โอ บ่เอาบ่ได้เนาะ อ๋อ บัดนี้ในกรณีที่ให้มันออกแห้งนี่เฮาเอาไฟล่นบ่
เออวันนี้เขาจูดเขาตักแล้วเขาจูดอีกได้
จุด จะจุดอีกบ่นี่สิโอ
เออ้
จุดอีกจุดจุดนี่บ่มีผลกระทบที่ต่อต้นมัน
บ่
บ่มีผลกระทบเนาะ ว้าว เรามีอยู่ร้อยกว่าต้นต้นยางใหญ่ๆเนี่ยสองสามโอมเนี่ย ทุกคน
ร้อยห้าสิบต้นพอแล้ว
ร้อยห้าสิบต้น โอ้โห ทุกๆหกมือนะห้ามือ ห้ามือนี่คือจะมาตักอีกทีนึง เราบอกว่าเราสิจูด หลังจากตักแล้วนะจุดให้น้ำมันออกเด้น้ำมันยางออกแต่บ่มีผลอันตรายต่อต้นมันเด้อ๋อจะเวลาจะจุดจุดบนนี้เนาะ
เออเฮาก็จูดนี่ลูก
อ๋อจุดบนนี้
เออจูดนี่วิธีจูด
เออทุกคนจุดบนนี้ บัดนี้เจ้าจะมอดเฮ็ดได้ใช่บัดนี้มันไหม้แห้งนี่
อ๋อเฮาเฮาโพด
อ๋อไฟมันตีเนาะ
เอออาจ
ตีปุ๊บปุ๊บมันก็มอดเนาะบัดนี้อ้าวตอนนี้ไฟเริ่มทำงานแล้วตอนนี้ นี่ เด้มาแล้ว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  นี่โอ้
เฮาก็ออกตัวนี้มันสิได้
อ๋อเสียดายเสียดาย
แล้วเดี๋ยวเฮาเอาจุดตัวใหม่อีกหั่นน่ะก็มาก็มา
อ๋อ มันเป็นเชื้อเพลิงเด้
มันก็เชียของเฮาอีกเอาไว้อีกเอาไว้ยั่วอีกยั่วไฟ
อื มเดี๋ยวทุกคนเลย
วิธีมัน
วิธีการตักน้ำมันยางเลยทุกคนเลยนี่
เออเฮ็ดไปไม่รู้จะนะคนบ่มีเฮ็ดไป ก็ได้เฮ็ดไป
เดี๋ยวน้ำมันออกมาแล้วนี่น้ำเริ่มออกแล้วทุกคนเลย นี่นี่น้ำเริ่มฟดฟังทุกคนฟังนี่ น้ำเริ่มฟดฟดฟดออกมานี่ นี่ หืม มาได้บาทได้ โอ้เฮ้ยวันนี้เนาะ
เออ
เออฟดฟดไหมเด้เฮ็ดทุกคนเลยเด้ เอาบาทนี่
เนาะจริงเนาะ
เอา ประเทศบ่ได้บาทนี่เพิ่นจะมีวิธีการของเพิ่นเด้ เด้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 ทุกคนนี่ โอ้ อ๋อ หยิบปั๊บ เรียบร้อย หมด
ว้า
โอ้ โอ้ยดิ ฮะ บุพอฮอด ห้าวิซัมบ่ เรียบร้อยป่ะนี่
เรียบร้อย
โอ้ เออว่ะ อันนี้
มันก็ไปต้นไม้ลูก
พริบตา เรียบร้อยทุกคนป่ะนี่ ถือว่าไม้นี่ไม้บ่ได้มีผลกระทบต่อต้นมันนะอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อเลยทุกคนนี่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  นี่มันอ้อนี่ นี่มีน้อยเดียวนี่ นี่ อ้อเลยนี่บ่ได้มันก็ซึมอ้อเป็นนิดน้อยบ่ได้อีกห้าหรือหกวันเรามาตักอีกได้นี่ ว้าว เอาอันนี้ต้นหนึ่งพันไปเดี๋ยวเราจะไปเอาต้นที่สองกันบัดนี้ทุกคนไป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 แต่ว่าเรามีร้อยห้าสิบต้นเลยจักสิเอาซ้ำเลยแหละเอา
สองทองไปตรงนี้
โอ้
มันออกบ่ทันถึงกำหนด
อันนี้ได้
ได้ก็ได้แล้วว่าลิตรหนึ่งเบิ่งเบิ่ง
บ่ฮอดดอกตัวนี้บ่ฮอดนิด
บ่ฮอดว่าลิตรหนึ่ง
บ่ฮอดนิดนึงได้ตัวนี้ อืม โอ้ ได้บ่สามอุ้มตัวนี้
โอ้ย
ฮะ
ได้แล้ววัดหลอก
สามอุ้มเนาะ พูดนะทุกคนเดี๋ยวพูความสูงของต้นไม้นะนี่
เออ
ป๊า
ยาวประมาณเก้าเมตรคนแล้วความสูง
ด เศร้าไปยังมันสห้าพูดนะ
เออ
แต่ต้นสุดปลาย อันนี้อันนี้จะควัดก่อนเนาะ
โอ้เห็ดขอดชิมว่ามันกามนี่เล่มันกามแบบนี้แล้วคัน
อ๋อมากามแบบนี้
คันคันตกนะ
อืม เอาแบบนี้เนาะนี่
เขาเอาตัวนี้ขวดออกก่อนให้ให้มาเขาตักมาได้
อ๋อเอาได้ลิตรหนึ่งแบบนี้
ได้ได้ลิตร
ได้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  อ่ะ โอ้โถ ได้สองลิตรได้มาในกันนี่
เออก็นี่
อืม อ่าโถ
ใส่ตัวนี้เพื่อ กันยันมันเหียบ่ถึงปากหัน
แม่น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 
เขาก็เอาใส่ตัวนี้นะ
อืม โอ้ ตักมาได้เศร้าไปปีเนาะ
ฮะ
ตักมาได้เศร้าก็ปีเนาะ
เออพอได้เก่งโอ้ย
อ๋อ โอ้ เอา นี่ ว้ายก็สิเต็มไปได้นี่ได้เนาะสองต้นนึงยังจะครึ่งแล้วนี่
<laughs>
<laughs> โอ้ อ่ะ นี่ นี่ วันนี้จำเป็นบอกว่าเราต้องอันน่ะจูดทุกเธอที่เขาเอามาเอาบ่
เออ
อ๋อจูดทุกเธอได้บ่จูดบ่ได้บ่
บ่จุดมันบ่ออกเลย
มันบ่ออกเนาะแต่จูดคือกินนี่เห็นบ่
เออจุดคือบางยานี่
จูดปุ๊บแล้วก็ประมาณสักสองนาทีบ่แล้วก็
จุดแล้วมันไหม้อันนั้นแหละครับมอดคือเก่าหั่นแหละ
มันคือเก่าเนาะโอ
อืม้
เอาเอาเอาซะเฮ็ด เอา โอ้ขอขอคักเลยเนาะ
อืม
ความลึกนี่ประมาณว่างสามสี่เซนนะทุกคนแต่กว้างนี่ก็ประมาณสี่เซนคือกันนี่ ทำอีเจ้าจ้อนี่จ้อเอาขวานจ้อบ่
ควรนั่น
ขวานจ้อจ้อซ้ำไหนซ้ำนี้บ่
เขาเจาะอันบ่
อืมจ้อน้อยๆบ่
ซ้ำนี่โลดได้
อ๋อ
เขาเจาะ
ก็อันอันอัน
นี่เอาซ้ำซอกนี่เราก็เจาะ
ทำซอกนี่เนาะ
เออ
โกนเดียวนี่นะบ่เศร้ากว่าปีนะ
แล้วเลิกเลิกอันนี้แล้วชาวเส้นเลิก
เศร้าเส้นวันนี้มันเป็นสามสิบเส้นเดียวเนาะอ๋อมันเลิกลงลงเด้
อืม
อันจะเจาะต้นนึงนี่มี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 หู้เดียวนี่บ่
หูเดียวนี้
อ๋อ
หาว่าเจาะไล่หูยันมันล้มมันนะมันหลายปี
อย่ามันล้มเนาะโอ้ โดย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 นี่ จน จนเป็นวันนะนี่ นี่ <laughs> เอาเรียบร้อยบ่นี่โอ้ได้สองลิตรป่ายแล้วนะ
อืม เนาะ
<laughs> เออ โอ้
ก็คือว่าหาวันไปเอาหัน
เอา ห้าวันไปเอา
หาวันไปเอาเลยลูกเลยครับ
ห้าหกวันเนาะ
เออยามแรง
ขั้นแม่นบ่ไปเอาเนี่ยมันล้นบ่
หมอบ่ได้ล้นเพียงนี้แหละเพียงนี่
ไม่ล้นเนาะ แสดงว่าเมื่อมือมือฮือมือนึงนี่อีห้ามือกันที่หน้าจะมาอีกได้เนาะเมื่อเนาะ
เออ เออมามาเอา
อ่าโธ่
มาเอามาเอาอะไรบ่เอาบ่ได้มันที่อันนั้น
อืม
อันนั้นแล้ว
อ๋อเที่ยวอยู่บนนี้ตลอดเนาะ
โอ้ย
อื
บ่อันนี้จะเจ็ดอะไร
ม โธ่
เอาไปนี่นี่แหละ
เนี่ย เต็มที่นะ เราได้น้ำมันย่างแล้วปุ๊บเลยนะแล้วสิหาบเมื่อได้เมื่อวานนะค่อยฝากเมื่อน้ำเสี่ยวแล้วค่อยเอาเงินค่ารถเราเมื่อวานฝากเมื่อสี่ตุกกับสันละเมื่อมื้อนี้ได้ค่อยสงสารเรา แต่เมื่อมื้อหื้นมื้ออื่นมื้อหื้นนี่เราก็สิหาบเมื่อ เศร้าไปกิโลเมตร ที่หาบน้ำมันย่างเมื่อนะ กะถ้ามันลายปุ๊บเราสิซุกล้อเมื่อได้ซุกเมื่อ โอ้โหไกลเอา ไปบาดนี้เฮ็ด โอ้ยไม่ขนาดเลย เฮ็ด ครับ มันเป็นอย่างเด้มันเมื่อเปลวไฟมันขึ้นบ่ได้ปุ๊บแล้วมันก็มอดไปในโตเลยเรียบร้อยดิโอ้บ่ฮอดทัด สามสิบวิ บ่ฮอดซ้ำประมาณห้าวินะ เรียบร้อยเลยเออนี่ เรียบร้อยบัดนี้ ดิ ต้นนี้โอ้ยสมัยใหญ่ ทุกคนเอ้ย โอ้
ยังพลายังพลาพออุ่นยังพลา
<laughs> เราเอิ้นอย่างพลาเราบ่ได้เอิ้นนั่นน้ำมันย่างคือเฮาได้มาก็ถือพ่อก็ถือมา
เออ มามา พอพอ
เอาเด้อเอาขึ้นเจอโอ้ยเนาะ เป็นห่วงต่อสุขภาพเนาะมันเท่ามาเลยเนาะพ่อเนาะ
เออ
เท่ามาแล้ว อันนี้ในสมมุติว่า หมดรุ่นเจ้าไปเนาะ และมีผู้สืบต่อคือลูกคุณบ่มาเอา
ลูก ลูกลูกลูก
อ๋อลูกเจ้ามาเอาก็มีบ่
เออลูกอันนั้นก็ล้านอีก คันเขาไปอยากได้เขาคายก็ชุดเขาหล่นนะ
อ๋อ อ๋อ
คิดว่า
บ่พอ
ฮะ
ค่อยคอต้นนึงได้บอกทำไมค่อยคอนี่
ได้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 
คอละล้าเลยได้
โอ้
โอ้
ได้ได้
โอ้
บอกว่าแต่ต้นหนึ่งช่องต้นก็ให้
สองต้นก็ให้เนาะแต่เจ้าต้องมาแก้เอง
เออ เออชุดชุด ชุดลูกให้กับพี่ช่องหนึ่งก็ว่ากัน
เราบอกว่า ถ้าค่อยคอเนี่ยสองต้นเราก็ให้ได้
เป็นลูกหักลูกแพงพอก็บ่ว่าอย่างดอก
โอ้โห เบิ้ง ทำไมค่อยได้นะ จะเบิ้งต้นใหม่ โอ้โหถ้าค่อยได้สองต้นนะต้นไม้ต้นเดียวนี่ให้เทินสร้างได้เป็นหลัง <laughs> แต่ว่าต้องนำมาแก้เอาได้ความไกลเศร้าไปกิโลในตอนนี้นะ
บัดนี้หันเวลาเขาสิห่อเอาไม้คันดอกเด้ห่อ
ห่อขี้กระบองกันเนาะ
ห่อพอ เออเออไม้
เพราะคนโบราณกับเจ้านี่เอา
คันดอก
เอาคอนดอกมาผสมกันกับน้ำมันย่างนี่ไต
อืม เออเออ
ในทรงคืนนะ
เออ
ในในทรง ทรงคนยังน้อย
อืม
นี่บ้านที่มีไฟฟ้าใช้บางหัน
เออเออเออ
เขาใช้ตัวนี้
บ้านพอคือกันนั่นแหละตะกี้พอบ้านคือกัน
แม่นแล้ว นี่ เขาเจ้าหูบอกเขาไปเฮ็ดหยัง
หืม
เจ้าหูบอกเขาไปเฮ็ดหยังอันยามันย่างนี่
บ่จักเด้
บ่จักเนาะ
อพ่อก็บ่ฮู้ได้
อื
มีแต่ว่ายาเหือ
ม อย่าเฮือโอ้อย่าเฮือบ่สิยาช่ำได้อย่าเฮือ
เขาว่า จังว่าและการนี่หันเขาชงต่างประเทศพ่อก็บ่ฮู้คือกันต่างประเทศแล้วบ่
อืม เนาะ อันนี้นี่ส่งไทยส่งไทย
เขาชงผู้ไหน
ฮะ
ไทยผู้ไหน
ส่งไทยนี่เนาะ
อืมชงเม็กพุ่น
ส่งเมก
ปักเช่เออปักเช่ผู้ไหนเขาชง
ส่งเมกปักเซ่กับส่งเขาไทยเนาะทางอุบลเนาะว่าไงซะเนาะ
อืม อืมบัดนี้ ไทยอันนั้น
อืม
ปักเช่เขาชงน้ำเหือนี่
โอ้บัดนี้กุ้มกุ้มไหนที่มาซื้อเจ้านี่ พ่อค้าอยู่กุ้มไหน
กลุ่ม ละเก่า ละเก่า
เออพ่อค้าธรรมดาเนาะ
เออ
โอ้มีหัวอันอันนี้คือต้นทางนี่
บัดนี้เขาไปชงปักเช่
ลิตรหนึ่งสิบไปพันหนึ่งทุกคนเลย
เขาไปชงปักปักเช่ผู้ไหน
บัดนี้ปลายทางที่เขาซื้ออยู่ไปขายพุ่นเขามีหูจักเธอนะ
โอ
เพื่อหูคอมเมนต์บอกนะทุกคนเลย
้ย ก็ฮอดพุ่นหัน เขาก็บ่ฮู้จักเท่าไรแล้วเขาบ่ฮู้นำเขาดอก
อืม อื
มีแต่ว่าเขาเอาซำนั้น
ม อืม
มาที่
โอ
มาเฮาโอ้ยว่าเขาย่อเลยลูกเอ้ย
้ โอ้
ว่าทุกนึงสามสี่แสนหั่นนะว่าเขาย่อมาเฮาเลยให้จะได้
เออยำแรงนี่สี่แสนพอมันบ่ได้ผสมน้ำเนาะ
สี่แสนเออเออมันบ่ได้ปน
อันนี้คือผสมน้ำได้นี่สามแสนห้านี่
บ่อันนี้หันสมมุติว่ามัน
ยำยำมันผสมเนาะ
เออคันมันบ่ปนแบบนี้หันสี่แสน
เออบ่ปนเนาะ
มันบ่ปนน้ำฝน
สี่แสนนี่ก็หมายเข้าว่าตกอยู่ห้าร้อยกว่าบาทเลยในตอนนี้นะ
เออเออ
หกร้อยบาทนะหกร้อยกว่าบาท สี่ในในในสี่สิบลิตรเนาะ
เออเออเออ
เออสี่สิบลิตรหกร้อยกว่าบาท
ประมาณประมาณสี่ห้าร้อยบาทนี่แหละ
เอออันนี้เป็นแหล่งผลิต
อืม
เงินของเราเนี่ย <laughs> เออถึงว่าสิบ่ได้หลายเฮาก็ได้เนาะ
เฮ็ดจังได ยางพาราของพอ
เออระวังจังบลาแล้วละวะ เออ
<coughs> คันว่าสิปลูกยางพาราก็จักยามใดสิได้เอาได้กี่
เออ
ยางพาราชนชาตินี่แหละ
เออ โอ้ต้นนี้ใหญ่จะเจอดิต้นนี้เนาะรถใหญ่นี่ประมาณสองต้นนี่ก็
เที่ยวเลยได้
ถือว่าเหลือแล้วนะรถอันใหญ่ๆนะ
รถก็แล้ว
สะออดแล้วมาค่อยก่อนมาค่อยสิเห็นเฮ็ดมา
เออ
เห็นแล้วค่อยสิเป็นซะ เออมาเดี๋ยวนี้เฮาสิซอยเพิ่นนะ
เออเอา
นี่เพิ่นบอกว่าเฮ็ดบัดนี้ควัดอ๋อนี่ก้อนนี่นี่นี่ มันแข็งนี่เวลาฝนตกใช่ไหมมันแข็ง นี่นี่ อันนี้ประมาณลิตรปลายตัวนี้นี่ นี่ บ้านหนึ่งลิตรหนึ่งกันเอามาขอตอกตักลองลองลองบุดูบ่นี่
เออมัน
ตักบ่นี่บ่
เดี๋ยวนี้
โอ้เด้
เดี๋ยวเอาตัวนี้
ตักบ่นี้ทุกคนเลยแต่ว่ามันจะเปื้อนๆหน่อยนึงได้
เอ อ
นี่อ้าว นี่ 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 อ่า บ้าลิดปลายพอเนาะ
เออ
นี่ เอา เอาแผ่นเก้า
เออ
อ๋อต้องให้วันนี้เนาะซ้ำซากตลอดเนาะ
อืมอืม
มือนึงนี่เจ้าสามารถเอาได้จากต้น ย่าง ไปนี่แล้วก็ตักเอาไปนี่อืม
มือหนึ่งบ่หลายๆชาวต้น
เศร้าต้นเนาะมือนึงเนาะเต็มที่เนาะ
เออ ชาวต้นได้แล้ว
มือหน้าไปอีกเศร้าต้น
เออ
เพราะแสดงว่ามือนึงนี่อาทิตย์นึงนี่ จังจังจังครบรอบเนาะ
เออ
อ๋อ ก็คือวนตลอดเนาะแต่ละมือเนาะมันบ่
เออเออ
วนตลอดบ่ได้พักเลยเนาะแค่ไม่ว่าเอาเนาะ
บ่ เอาเลยมือละชาวต้นมือละชาวต้นนั่นแหละ
โอ้ มือละเศร้าต้นเนาะเอาคิดเบิ่งร้อยห้าสิบต้นมันบ่ของเจ้ามันบ่เอามือละเศร้าต้นเศร้าต้นพอดีครบทิศนึงพอดีเลย
อืม เออ
โอ้ ทิศที่ปลายเลยบ่
เออ
อืมสำนี้หลายสำนี้พอบ่ได้บ่
เออเออ เออนี่นี่
นี่
เอาคือเอา
ทุกคนเลยเดี๋ยวขอสิลองมาหมอดเบิ่งกันคือเล่านะมันสิได้บ่ เฮ็ด ฮึบหมด อึบ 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 โอ้ เรียบร้อยทุกคนเลย นี่ โอ้ได้ปะ เอา นี่ เดี๋ยวออกเลยหน่อยนึง นี่ เอา โอ้ เอา สรุปแล้ว ค่อยกะพอได้ ถ้าว่าค่อยเป็นเนี่ยนะผู้ตักน้ำมันย่างคือเรานะ เบื้องต้นนี้บ่ทุกคนเนี่ยยังอีก สองต้นตัวใหญ่นี่ นี่ โอ้ โธ่นี่ โอ้ต้นนี้นี่ โอ้ต้นนี้งามเลยต้นนี้เนาะ
จังว่า
ส่วนหลายเลยมันอยู่แคบนำเนาะ
อืม
อืม
<coughs> นี่ได้บ่ลิตรหนึ่งเบิ่งเบิ่งพอหนาเบิ่งเบิ่ง
เอา โอ้รีบไปเพาะ
<laughs>
รีบไปรีบไปรีบไป
อันนั้นห้าวันไปตักห้าวันไปตักเลยได้
เออห้าวันเนี่ยคือรีบไปเนาะ
เออ
โอ้ อืม ลิตรหนึ่งสิบปลายพัน เอาเรียบร้อยบัดนี้เฮ็ด
ได้แล้ว
ฮึบ โอ้บ่ต้องฝาวนะ เด้ หมดเอง เด้หมดเองเด้ เด้ อ๋อ โอ้ โอ้ ดู เรียบร้อย หมดตัวนี้
มัด
เออ
<laughs> คันเฮาบ่มีวิธีมอดเนี่ยมันก็บ่มอดอีกเลย
เออบ่มีวิธีมอดล่ามไปเลยแล้วบัดนี้
เออ
เสียหายอ้าวเพื่อความจบงาม อ่าคัดออกก่อน
อันนี้เฮาอาละไมยันมันมันมันระเบิดไปมันนะนะเฮาก็อย่าใช้มัน
อนามัยก่อน อืม เด้ เอา ทั้งหมดร้อยห้าสิบต้นป๊า
เออเออ
ดถ้าเกิดเป็นว่าเอาทุกมื้อนี่พอดีเนาะ
เออ
เออ
คัน
เอาทุกมื้อคันแม่นว่าเป็นไปได้นี่มีผู้ลำเลียงเมื่อต่างหากเนาะ
อันนี้คันคันมี คันว่าว่าจะตัดเองก็ให้เขาตัดให้ก็ได้ปันกัน
เออคือจังเขากี่อย่างนี่บ่
เออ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 
ปันกันเคิงบ่หรือจังได
ปัน สมมติว่า
อืม
เจ้าทองคนก็ทองหุ้นคอยกับหุ้นนึงก็เอา
อืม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 
ได้คือกันคือย่างนี่แหละ
เออคืออย่างนี่เนาะ
อืม
อ๋อ คันดีแท้นี่แม่นว่าเฮ็ดเป็นครอบครัวเนาะ
อืมอืมอืม
คือคือมื้อเพิ่นผู้นึงไปขาย
เออเออ
เจ้าในแต่ละมื้อน่ะต้องไปตักเนาะไปตักมาได้
อืมอืม
โอ้อ่ะนี่เราพาไปเบิ่งอีกต้นนึงนะ แต่ที่จริงยังหลายได้ทุกคนนะ
แต่นี่มันน้อย
แล้วเฮอพาอีเบิ่งอีกต้นนึงนะเพราะว่ามันสิเสียเวลาเรา
พ่อมดนี่กำมันน้อยใช่ไหม ก็พ่อไม่ได้จูดอ่ะ
ที่จริงนี่ ต้นอันน้ำมันย่างเรานี่หลายเด้ต้นย่างนี่หลายร้อยห้าสิบต้น แต่ละมื้อเนี่ยเราวน ตักอยู่บนนี้ก็ได้เลยแต่ว่ามีผู้นึงไปขายน้ำมันนั่นแหละ ช่วงทิ้งที่ยากก็คือมันไก่ทุกคน อืม โอ้ งามเนาะห้วยยังอันนี้นะ
โอ้ยกระติ้นกระติ้น
ห้วยกระติ้น โอ
เออ้ ตกที่นวล
ฮะ
ตกที่นวล
ตกใส่นวล
เออ
อ๋อโอ้งามมาลีนี่
ที่นวลเอา
ห้วยกระติ้นป้าจะมางามบ่กระโดดนี่นี่
แต่นี่ไปกับเฮาที่นวลประมาณคามนักที่รักเนี่ย
โอ้มันตกใส่นวลเนาะ
เออ
โอ้
วันนี้หันคันไปนี่คือเพราะนั่นก็หาหกลักมันของเก่าแล้ว
อื ม
นี่แหละทางมันต่อไปเลยนี่มันทางเที่ยว เที่ยวไปเอายางพารา
อืม อ๋อ ฮันเด้ ต้นนี้ อ๋อ ใครมันใครมันจะมาตักเอาก็ได้ได้
อืม
ใครมันจะมาตักเอาก็ได้ได้ โอ้ยโมเมนเนาะ
อ๋อ น้ำน้ำฝน
น้ำฝนนี่เนาะ
เออต้องเฮาสะปะแล้วจุดใน
อ๋ออันนี้เลยซะ
อันนี้คือกันนั่นแหละ
ฟ้าแล้วตอนนั้นเนาะจะเอาตัวนี้บ่
เออบัดนี้
หรือว่ามันกว้างแล้วแล้วก็จะเบา
บ่แล้วเขาจุดตัวนี้แหละจุดมอดเอาตัวนี้สนันปะ
โอ้ตัวนี้ หน้าแมตรปลายตัวนี้
เออ
เกือบสิฮอดสองเมตรทุกคนป๊อ
นี่แหละ
ด ต้นนี้พิลึกเลย โอ้
นี่
ใหญ่กว่าทุกต้นเลยนี่เนาะมีต้นใหญ่ใช่ไหมนี่จากต้นที่ใหญ่ใหญ่ใช่ไหมนี่
นี่ ระดับ
จากต้น
สี่ห้าสิบต้นนั่นแหละ
อันนี้ได้
เออเออเออ
โอ้ทุ
อันนี้ทำนี่ลูกน้องมันเลยทำนี่แหละลูกน้อง
ทุกคน อันต้นซ้ำนี้นะหน้าแมทไปป่ายนะ เพราะว่าแมทห้าสิบนะอันเช่นผ้าจุนกลางนะเราบอกว่ามีห้าสิบต้น อันต้นนี้น้อยธรรมดาเนี่ยครับมันกลายไปน้อยไปเลยนี่ต้นนี้นี่ นี่ นี่ โอ้ นี่อันนี้นะน้อยไปเลยนะเราไม่ได้จูดเบิดได้ ดิ โอ้นี่ เราไม่ได้จูดได้ อันอันนี้เนี่ยน้ำธรรมดาเข้าไปนี่ แม่นอะไรนี่น้ำธรรมดานี่เบิ้งกระโหนี่ น้ำไหลน้ำฝนไหลเข้านี่ถ้าว่าเราจะจูดอีปุ๊บเราต้องเอาน้ำนี่ออกนี่ น้ำนี่ออกปุ๊บแล้วจูดไหมแล้วน้ำน้ำย่างก็จะออกไปเออเจ้าชีรอบบ่เอาเอารอบรอบบ่
เออ เอาเบิ้งจับเบิ้งมัน
มาจับจับ
จับจับชนเบิ้ง
มาจับจับจับเอาเอา
เออเอาชุ่งๆนี่
เออเออสูงเอาประเทศมึง ประเทศมึง อัน เอา นี่
อ่าทำนี่เนาะ
เอออันนี้เจ้ามีเอาตัวต่ำๆนี่
เอาขึ้นขึ้นอีกเอาขึ้นอีกจอ
บอพอแล้ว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 เออทำนี้พอดี
นี่เนาะนี่เนาะ
นี่เอา
อืม
เท่าไร จักแมท
เอาก่อนมาทันได้เทศ
เออ
จับเอาจับ
เอา เอา
เอาจับ
เดี๋ยวเอาเราประเทศมึง
เรามันโบราณ
เออไปโบราณนี่เนาะคืบหนึ่ง
แบบว่าแบบไม่ให้พลาดมันนะ
ไม่พลาดเอาเราคืบอ่ะหืม
ชาวเส้นเนาะ ชาวเส้น
เศร้าเส้นโอเคอ่ะเศร้าเส้น เศร้าเส้น สี่สิบเส้น อ้าว เดี๋ยวเราเราไปเห็นดูมึง <laughs> เอา
อ๋อวันละห้าเมตร
ปลาย
ห้าเมตร
ห้าเมตรกับสามสิบเส้น
ห้าเมตร
แม่น
สามสิบ
เออห้าเมตรสามสิบ เส้นเส้นอ้อมนี่ทุกคนเลยแต่ว่าเขาวัดอยู่พี่ได้ปกติเขาจะวัดอยู่พี่คนต้นพี่แล้วบอกว่าเราวัดอยู่ทึ่ง
ท่วมหัว
ถ้าวัดอยู่นี่ปุ๊บประมาณมันห้าเมตรประมาณมัน
อันนี้ห้าเมตรแล้วนี่
เออห้าเมตรปลายได้นี่ เขาว่าตกอยู่ห้าเมตร
ท่วมหัวยืนมือนี่
ห้าเมตรห้าสิบไป
ห้าเมตรห้าเมตรสามสิบ
เออ ถ้าวัดตัวนี้ได้
ท่วมหัวยืนมือนี่
ห้าเมตรหกสิบพอละ พออยู่คนต้นเด้เอาอยู่คนต้นมันเด้
อืม นี่
ว้าโต
ห้าเมตรเลยนี่สองเมตร
บอ
สามสี่ห้า
แม่นบอ อ่าเส้นผ่าศูนย์กลางนี่ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบหรือเมตรเมตรครึ่ง
อืม
ได้บ่
อันนี้เห็นบ่
ข้อว่าได้เออ
โอ้
เมตรปลายๆได้เส้นผ่าศูนย์กลางนี่นี่
อันนี้บ่
อืม
คันว่า
เมตรปลายๆได้หรือ
ปั๊มลงนี่มันเป็นช่องเม็ดอะไรหนานี่นะ
ฮะ
เป็นช่องเม็ดได้ช่องเม็ดตัวไหนคันมันหล่มนะ
เอาข้อว่าพิษสิเนาะ
เออช่องเม็ดโลด
เออหน้าผ่าศูนย์กลางสองเมตรเนาะ
ทำนี่หัน สมมติว่ามันอันนั้นเลยมันห้าเม็ดห้านั่นเลยนี่
เออเออเมตรเนาะ
ได้แล้วช่องเม็ด
เออเมตรแล้วเฮาเฮาต้องมาทบครึ่งตัวห้าเมตรนี่เนาะมันก็สองเมตรห้าสิบเนาะ
เข้า เออ อืม
ป๊าด
มันได้แล้ว
สองเมตรห้าสิบเนี่ยตัวนี้ได้สะ
เออตัวสามสิบนี่ดิ
ตัว ตัวสามสิบนี่ก็หักครึ่งอีก
เออ
เออห้าเมตรหกอันสองเมตรหกสิบ
เออ
ป๊าด เอาไปตองเขากวาง ปิด ไปเออเยิ่มพอบาดนี้
เออวันนี้พอตัดออกอีกมันยาวนี่มันโมงามนี่มันขี้ลาย
มันยาวเนาะ มันสิหลายมันเกะกะเฮาเนาะ
เอออย่าเห็ดงามๆนะ
อุปกรณ์นี่มีแต่ตัวนี้เนาะขวัดเนาะนี่
เอออันนี้อัน
ตัวนี้นี่บ่ป้าบ่ได้ตัวนี้
แบบว่ากระเจคันว่ารถก็ดี
อ่า อืมอืม
บัดนี้ให้โจอันเป็นน็อตมันบ่เป็นสายพานมันบ่คันว่ารถนะ
อืม เออ อันนี้ตัวตักอันนั้นตัวกอง
อืม
กองลงไป
คันมันบ่ครบอันทิมก็เฮ็ดบ่ได้คือเก่า
เออ เนาะ ไปไปนี่ อืม
แต่ย่างพลาดนี่มันจะเปื้อนแน่แน่ลูก
เปิ้นมาคอยซอยเจ้าปะ
บ่ บ่นะ
คอยซอยเจ้าหน่อยนึงปะไป พอได้อันแบ่งเบาเจ้าไปยังก้อนพอ ไปพอได้ซอยแล้วหนักเติบเลยทุกคนเลย หนักเติบเลย หนักอยู่สิไปโลได้ แต่ว่าเต็มที่แล้วห้ามมือมือมืออื่นมือหื้อนะ <laughs> โอ้เรื่องราวสำเนียงทุกคนเลย นี่ กะคนมันนอกมันหน้าห้องกับมันมีเฮ็ดกะเที่ยวว่ามีไม้มันนี่กะดีเลย นี่อันนี้ก็มูลค่าอยู่หอยหลายเติบได้นี่ ตกอยู่แสนปลายพอได้นี่ก็ได้ นี่ สาวปลายเอ็น อันนั้นสิไปโลสิปลาย สิไปลิตรนี่ก็ทุกคนเลยเอาเฮาเมื่อก่อนทุกคนเลยนี่คือเรื่องเล่า วิธีเอาน้ำมัน ย่างหน้า เมื่อไว้ขายหรือ เฮ็ดเอาไปเฮ็ดกระบอกคือย่ามมันวางหันนะ เอาทุกคนเลย เฮาเมื่อก่อนมันทุกคนเลย อ่าเรื่องราวเท่านี้นำเสนอให้เบิ่งเท่านี้ทุกคนเลยนี่คือวิธีเอาน้ำมันย่าง ในข้าวโบราณและก็ยังปฏิบัติกันมาอยู่เท่าทุกมื้อนี้ถ้ามีต้นย่างก็จะเฮ็ดแบบนี้ทุกคนเลยมีคนมีอะไรได้สมมุติได้อ่าแต่อันนี้คือถ่ายทอดให้ทุกคนเบิ่ง เอาเมื่อก่อนบัดนี้ บ๊ายบายทุกคน